เรามาเจอตรงนี้อีก <laughs> ดอกกำลังกินเลยเบ้อเร่อเลย นี่ โอ้ย น่ากินมาก สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ 2024 นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไปเลาะเก็บเห็ดไผ่กันนะคะ หลังจากที่เรากลับจากวัดทำบุญวันที่ 12 สิงหาวันแม่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเลาะหาเห็ดไผ่มาแกงสักหน่อยนะคะ ว่าจะมีไหม ไปลุ้นกันกับเรากันนะคะ ว่าจะมีเห็ดไผ่ให้เก็บไหมนะคะ เดินป่าเดินดงนะคะ ยุงก็เยอะเยอะ อันนี้ก็เจอเห็ดนะคะ อันนี้เห็ดรวมญาตินะคะ เห็ดอันนี้กินไม่ได้นะคะ นี่เห็ดนี้กินไม่ได้ เราก็แปลกว่าใครมาเดิน ทางมันสะอาดโล่งเหมือนคนใช้ทาง ปกติก็จะมีคนมาตัดไม้ไผ่ปีละครั้งเอง นี่ทำไมทางมันเหมือนกับมีคนใช้อยู่ทุกวัน ไปลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็ดไผ่ไปแกงไหมวันนี้ นี่เราเข้ามาในป่าไผ่แล้ว วันนั้นเราเข้ามาแล้วเจอดอกบานหมด โอ้ย ได้ตะกร้ามาด้วยนะคะ วันนี้ จะแฉะๆหน่อยนะคะ เพราะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย จะได้สักหม้อแกงไหมเนาะ เดินหาก่อน ปีนี้น้ำมันท่วมนะคะ ป่าไผ่นี้น้ำเพิ่งลดลงก็เลย เห็ดก็เลยไม่ค่อยออกเลย แต่ตอนที่เราเก็บไปครั้งก่อนน่ะ ก็คือเห็ดชายเขานะคะ ป่าไผ่อยู่ชายเขา อันนั้นน้ำไม่ท่วม แต่แปลงนี้น้ำท่วมนะคะ โอ้ ยุง จะมีสักหน่อยไหม มันก็แปลกว่าทำไมมันพื้นที่มันโล่งๆ เหมือนคนใช้ทางตลอด เอ๊ะ ทำไมป่าไผ่มันคุมเราวันนี้ แล้วกอเห็ดเราอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็เห็ดอยู่ตรงไหน เมื่อกี้เราหลงทาง หากอเห็ดไม่เจอ นี่ไง เรามาเจอแล้ว นี่ไงจ้านี่ไงจ้า โอ้แต่มีคนมาเก็บก่อนหน้าแล้ว มีรอยใครมาตัดไปก่อนเนาะ นี่นะจ๊ะ กิ้งกือ โอ้ย ดอกกำลังกินเลยนะคะ
วันนี้นะคะก็โชคดีหน่อยนะคะ
เก็บ
ที่เห็ด กำลังดอกกำลังน่ากินเลยนะคะ ดอกสีม่วงๆเป็นปากปิงนะคะ ใช้เวลาเดินเข้าป่าสักประมาณ 15 นาทีนะคะ เนื่องจากเรายังดำนาไม่เสร็จเลยนะคะ
โอ้ย นี่นะคะ นี่นะคะ ดอกกำลังกินเลย นี่แหละขนาดนี้แหละแกงอร่อย นี่นะคะ โอ้ เหลือเถาวัลย์ เห็นไหมคะ ดอกกำลังกินเลย โอ้ย นี่เขาเรียกเป็นปากปิง บ้านเพื่อนๆเรียกเป็นปากปิงเหมือนกันไหมคะ บ้านเราเขาเรียกเห็ดกำลังเป็นปากปิงนะคะ นี่ดอก อ๋อนี่ เก็บครั้งที่แล้วเอาไปให้แม่แกงนะคะแม่บอกแกงกินแล้วอร่อยมากเลย <laughs> เก็บเห็ดได้ อันไหนที่ได้เป็นครั้งแรกก็จะให้แม่กินก่อนทุกรอบเลยนะคะ ตัวเองค่อยกินรอบสองถ้ายังมีเห็ดเกิดถ้าไม่มีก็แล้วไปนะคะ นี่นะคะคือเห็ดที่ได้เมื่อกี้นะคะ เรามาเจอตรงนี้อีก <laughs> ดอกกำลังกินเลยเบลอเลย นี่โอ้ยน่ากินมาก นี่นะคะ โอ้ ได้กินเห็ดไผ่ โอ้ย ตื่นเต้น <laughs> สวนไผ่ ดอกกำลังกินเลยค่ะรอบนี้ เพราะเราเล็งไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว นี่ นั้นบานก็มี เดี๋ยวเอาดอกตูมก่อน งามแท้ งามแท้ นี่ อีกสองดอก สองดอก เห็นไหมคะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ สองดอก นี่บานกินได้ไหม ขอยังกิ้งกือกินหน่อยแล้วกัน โอ้ย แก่ แก่ไป เปื่อย มันเปื่อย มันเปื่อย นี่นะจ๊ะ เห็ดที่เราเก็บเมื่อกี้นะ มันยังไม่ได้ตัดขาเพราะมันเข้าอยู่ในซอกหลืบ นี่นะคะ นี่เห็ด โอ้ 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 นั่น เห็ด นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บก่อนนะ นี่นะคะ เห็ดไผ่ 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 ขาใหญ่ๆ แต่เห็ดไผ่ขาจะแข็งนะคะ ถ้าปล่อยเขาโตมาก วันนี้เห็ดดอกกำลังกินเลย เห็ดไผ่ถ้าดอกกำลังกินจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่มองดีๆ ถ้าใครไม่รู้ก็จะไม่รู้ว่าเห็ดออกนะคะ เพราะว่ากว่าจะเจอเขาอีกทีหนึ่ง รู้ว่าออกก็คือต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ สองดอก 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 นี่นะคะ ในตะกร้านะคะ คือเห็ดที่เราเก็บวันนี้ อันนี้คือคลองหลังบ้านนะคะ น้ำป่ามาเมื่อคืนนะคะ เต็มคลองเลยนะคะ น้ำเต็มเลย นี่ดอกหนึ่งนะคะ ปีนี้เห็ดออกไม่ค่อย นี่นะคะ ปีนี้เห็ดออกไม่ค่อยเยอะ ปีนี้เราก็เจอเห็ดนะคะกอละดอกสองดอก ดอกกำลังกินเลยนะคะ โอ้ แย่งกิ้งกือกิน แบ่งกันกิน ไหนล่ะ นี่ฝั่งนี้อีกดอกหนึ่งเอาดอกเดียวที่เหลือให้กิ้งกือ เห็นเห็ดกันไหมคะ โอ้ยายแมงมุม นี่นะคะ เห็นไหมถ้าไม่มองดีๆ จะไม่รู้เลยว่าเห็ดออกนะคะ นี่อีกดอกนึง สี อันนี้ไปกับกอไผ่ไปเลย เนี่ย เข้าป่ามานะคะ ถ้าไม่ดูดีๆเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเห็ดไผ่ออกดอกนะคะ เพราะว่าจะเจออีกทีนึงก็นั่นแหละ รอเขาบานนู่นแหละค่ะ ก็จะไม่ได้กินเห็ดอ่อนขนาดนี้นะคะ มาดูเห็ดนะคะ ที่เราไปเก็บมาได้นะคะ นี่คือเห็ดที่เราเก็บมาได้วันนี้นะคะ เห็ดไผ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้นำมาแกงกินนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ